ใครชอบตีบวกเวลเป็นแสนบ้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หลักสิบล้านครับ โอเค มันตันได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขข้างหน้าจอให้ดูนะครับ ดับเบิลล้านตันอะ Unbreakable เยอะ มาก ระดับ Infinity เลยแน่นอน เดี๋ยวผมจะบวกธนูไปด้วย ยิ่งบวกของมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีแต่ยกเว้นไม่ใช่อุปกรณ์ไอ้พวกแบบว่าชุดเกราะไอ้พวก equipment อะไอ้ไอ้ไอ้พวกอุปกรณ์นะ ไอ้พวก equipment อันเนี้ยที่ที่ผมเปิดอยู่อะ เดี๋ยวผมลองบวกขวานเรื่อยๆ ไม่ไม่รู้ในเวอร์ชัน Java จะทำได้หรือเปล่าแต่เวอร์ชัน Bedrock ก็คือโคตรอย่างมันอะ ได้เฉพาะใน Creative นะ ถ้าในจะเออใน Survival ก็ต้องใช้เวลหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านครับ หลักยี่สิบสามสิบสี่สิบล้านนะครับ แต่ถ้าเป็น Creative ก็ ไอ เอ็น เอฟ แน่นอน Infinity เป็นไง เอาของมาไว้ข้างล่างแป๊บ แล้วก็ถ้าใครจะตีบวกแบบว่าเยอะๆแบบเนี้ยแบบเนี้ย ให้เราเอาขวานที่ enchant ก่อน เอาไปวาง ทีนี้ตามด้วยขวานธรรมดา มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ อย่าลืมด้วยนะครับ อย่าวางผิดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาดูเวลก่อน สามหมื่น สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ยังไม่ตันครับทุกคน โห มันมันบวกเยอะมาก ใครมันกล้าบวก หลักแสนครับ หลักแสน ยังหลักแสน หลักล้านและหลักล้าน หลักล้านอยู่หลักล้าน ตอนนี้ก็ยังหลักล้านนะทุกคน ผมกำลังดูไปเรื่อยๆ โอ้โห อือหือ หลักสิบล้านครับ สามหกเจ็ดแปด เออ ถูกด้วย เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยว enchant ครั้งสุดท้ายดู ลองเอาขวานมาสามเล่ม ผมจะดูเวลครั้งสุดท้าย มันจะ enchant เหมือนดาบเลย เวลจะเท่ากัน สามสามห้าห้าสี่สี่สามเก้าโอ้โห เลขดีซะด้วย หกโอ้โหหกเจ็ดหนึ่งโอ้โห infinity และมั้ง ใครที่ enchant แบบนี้บ้าง เกม Minecraft ถึงก็ยัง enchant ได้เนอะสุดยอด ผมยังเคย enchant อะลองคิดดู โหดเปล่าครับครับ โหดเปล่าไหมอะครับทุกคน สองหกแปดสี่ห้าสี่สามห้าสี่หกสามไม่มีวันตันแหละมั้ง อ๋อ มันจะมีทางตันอยู่ ขวานตัวสุดท้าย ปั๊บ ดูนี่ดูนะทุกคน อันนี้มันจะ enchant ไม่ได้มั้ง ใช่ ว่าแล้ว มันจะถูก stun enchant ทันที กดคลิกสลับแล้ว กดอะไรไม่ได้เลย เวล ไอ เอ็น เอฟ แล้ว เวล infinite แต่ส่วนส่วน attack damage ก็ไม่เพิ่มนะครับทุกคน มันก็ยังเท่าเดิมเป็นตามแรง enchant enchant แรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี นี่ผมว่า พี วี พี กับเพื่อนเฉยๆนะ ส่วน Trident ก็ไม่แปลกนะทุกคน โอเค อ่ะ ความลับที่ไม่รู้ แต่ก็ไม่น่าจะรู้มากทุกคน จุดไฟด้วยดาบ ปิ้วถอยห่างสักนิดนะจ๊ะบาบ ใช่ทุกคน ผมจะทำการ ดูว่าอันไหนมันจะมี Wither บ้าง เป็นคนสืบครับ เออ อืม ใครเห็นช่วยบอกทีเวอร์ชัน Bedrock ทำไมมันดูยากจังวะ เฮ้ย จริงดิ เวอร์ชัน Bedrock นายเป็นเอียงนี่เฮาบอกเป็นคนอีสานนะ ผมไม่ได้เป็นคนอีสานอยู่แล้ว ใช่ทุกคน เวอร์ชัน Bedrock มันจะสามารถดูยากมาก แบบมาก แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Java ดู Bedrock ทีก็มีแต่ Wither Villager หมาป่าแมวเออใช่แคมไฟแปม เดี๋ยวนี้เห็นชัดเจนอยู่แล้วทุกคน แมว แมว น้องแมวใบแคม มันจะเรียกไม่ถูกแล้วทุกคน ใช่ทุกคน ผมลืมอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าเราอะระเบิดบล็อก อย่างเช่นบล็อกที่ drop ง่ายที่สุดแล้วก็ขุดขุดดีที่สุดก็คืออย่างเช่นบล็อกดิน อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะระเบิดก่อนแป๊บนึง ขอเอาดินมาก่อน เดี๋ยวผมจะเอาดินมาก่อนนะคะทุกคน ผมจะต่อขึ้นที่สูงเพื่อเป็นการให้มันแรงระเบิดไม่สะเทือนไปข้างล่างเพื่อเป็นการแบบว่า เออ ไม่ให้น้ำมั่วเรียกง่ายๆโอเค เอ้ย เดี๋ยวผมต้องใช้สมาธิ อ่ะ ไป ผมจะวางไว้ เอ่อเก้าบล็อกนะคะทุกคน บล็อกดินเก้าบล็อก เดี๋ยวถ้าเก้าบล็อกนี้มัน drop คูณเพิ่มมาจะเป็นยังไง มันจะ drop คูณเพิ่มเปล่า หรือว่ามันจะเท่าเดิม ได้สอง ไม่เพิ่มนะ ไอหกสิบสี่ stack อันนั้นไม่ใช่นะทุกคน เป็นของผมเอง เออว่ะ ผมจะต้องเตรียมของไว้ พี วี พี อือหือ โอเค ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรช่วยคอมเมนต์นะครับ เย่